ได้บวบแล้วใส่น้ำนิดนึง ใส่ไข่เป็ดด้วยเพิ่มสีสวยขึ้น วันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก อดข้าวนี่ถึงลงแดงเลยนะพี่น้อง เนาะ บ่ได้เลย ระหว่างคนรักกับข้าวนี่เลือกข้าวปาริดาเลือกข้าวจ้ะ ดึงมีแก้วงามอยู่ในมือเธอไม่เคยห่วงอะไร ไม่ว่าข้าวนี่คลุกเกลือกะแซ่บเนาะ คลุกเกลือกะ สุดยอดแล้ว ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนค่อยเอาน้ำมันลงแล้วก็ให้น้ำมันร้อน ค่อยเบาไฟแล้วไข่ลง น้ำมันน่าจะร้อนแล้วจะผ่อนไฟลงแล้วไข่ลงจ้ะ อันนี้เราจะทำไข่เอาไว้ใส่ผัดบวบนะ แป๊บหนึ่ง เราก็จะ ตอนนี้ไฟ ค่อนข้างเบานะคะ เราอยากได้ชิ้นไข่สวยๆให้มีสีขาวสีแดง เราจึงจะใส่ไข่เป็ดเข้าไปด้วย แล้วก็ทำให้มันแตกตัวพอสมควร ให้มันยังมองเห็นสีขาว แยกกับไข่แดงอยู่บ้างมันจะสวยจ้ะ ทำอาหารไม่ใช่ทำกินได้อย่างเดียวต้องสวยด้วย เนาะ ไข่ก็สุกหอมแล้วค่ะตักออก จะไหม้แล้วเนี่ยแต่หอมมาก หมูเริ่มสุกก็ใส่เครื่องปรุง เดี๋ยวบอกนะว่าใส่อะไรมั่ง ก็ใส่น้ำมันหอย รสดีซอสฝาเขียว น้ำตาลทรายนี่ต้องควบคุมเลยนะคะใส่นิดเดียวนะคะถ้าออกหวานนี่คือเสียรสนะคะไม่อร่อยค่ะ ประมาณ1ช้อนชาจ้ะ ถ้ามันจืดแล้วก็เติมน้ำปลาได้ ตอนนี้เราจะเร่งไฟให้แรงนะคะใส่บวบที่มีน้ำลงไปแล้วก็ผัดให้เข้ากันแล้วปิดฝา ประติมากรรมน้ำแข็งมาแล้ว วันนี้ฟ้าแจ่มนะคะชอบ มาจอบลองดู ว้าว ที่ใช้ไฟแรงเพราะว่าอะไร เราอยากให้บวบออกมาเขียวไง ตอนนี้เราก็ชิมรสนะคะ ชิมรสเลย แล้วก็เติมไข่ เมื่อกี้ได้เติมน้ำปลานิดนึงเป็นคนชอบน้ำปลา เติมไข่เดี๋ยวผัดให้เข้ากัน ใส่จานได้เลย ผัดบวบแม่ปาลิดา บางคนก็อาจจะมองว่า อุ๊ยไปทำนั่นนู่นนี่ซับซ้อน แหมบวบผัดง่ายๆ มันใช่ แต่ว่ามันสวยนานว่าล่ะ เราจะใส่กระบะยักษ์นะ ประมาณว่ากินทั้งหมู่บ้าน อันนี้ปาลิดาจะกินผัดเนี่ยเยอะๆเนาะ ข้าวก็จะกินพอสมควร ฮึบแล้วส่วนตัวก็จะชอบจะใส่พริกไทยเลย ถ้าในครอบครัวมีเด็กๆก็ถามเขาก่อนว่าเขาชอบมากน้อยแค่ไหน แต่ก็สอนให้เขากินก็ดีนะ เพราะว่าพริกไทยก็มีประโยชน์จ้ะผู้สูงวัยนี่ยิ่งเหมาะเลย จะได้ไปขับลมไล่ลมมักเป็นธาตุลมพิการนะคะ ว้าว สวรรค์บันดาลดลให้เรามา มาทานข้าวกับปาลิดาเด้อค่ะ เอิ้นอีหลีเด้อนี่ของกินมีหลายพี่น้อง นี่ ผัดบวบผัดบวบ รสชาติแซ่บหอมมากๆเนาะผัดบวบนี่ อร่อย อร่อยสุดๆ อร่อยสุดๆ เมนูโปรดน่าจะของทุกคนในบ้านนะสมัยเป็นเด็กน้อยอยู่บ้านนอกเนาะโคราชน่ะเขาจิเอามาผัดใส่กับน้ำตับเด้พี่น้อง น้ำตับนี่คือไส้กรอกเนื้อแห้งๆนะแม่เขาจะมาซอยซอยซอยแล้วก็เอามาผัดใส่กับไอ้บวบโอ้อร่อยทะเลเนี่ยมีบางท่านบอกว่าอุ้ยไม่เคยใส่หมูอ่ะผัดใส่ไข่อย่างเดียวหมูใส่ได้นะคะ ใส่ได้ ยิ่งถ้าเป็นหมูรวนเค็มไว้เนี่ยยิ่งอร่อยมากๆเลย บางคนก็จะใส่กุ้ง บางคนก็จะใส่หมูสับ อื้อหือ อร่อยมากๆ อร่อยมากๆ อะ หอมพริกไทยดำด้วยเนี่ย พอกินพริกไทยดำนะ เกือบกินพริกไทยขาวไม่เป็นเนี่ย พริกไทยดำเนี่ยมันหอมหอม ใส่ลงไปในอะไรนี่ อื้อหือ หอม ก็อยากจะเตือนนิดนึง การใส่น้ำตาลนั่นแหละ อย่าให้หวานเด็ดขาดเลย ให้อ่อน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 น้ำตาลไว้ดีกว่า ถ้าบวบอ่อนก็อ่อนมากๆก็ไม่ต้องใส่ บวบหวานอยู่แล้ว เห็นปาริดาใส่น้ำที่บวบใช่ไหม อันนั้นใส่น้ำเปล่า ถ้าใครมีน้ำสต๊อกหรือว่าน้ำต้มกระดูกหมูอยู่ก็ใส่น้ำต้มกระดูกหมูแทนนะคะ อื้อหือ คลิปยาวไปมั้งเนี่ย กินเพลินเลย ขอบคุณหลายๆ เด้อที่มาเยี่ยมชม วันนี้มีกล้วย มีกล้วยมาอวดกันด้วย กล้วยสุกในห้องแอร์เนี่ย ชอบที่สุดเลยเนี่ย กล้วยหอมทองไทย ไม่ใช่กล้วยคอยาวๆ นะ อ่ะ เพื่อนๆ ดูก่อน เดี๋ยวจะกินตอนปิดท้ายนะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ลาไปก่อน See you next video. Have a beautiful day. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.